เมื่อวานนี้ก็ อาจารย์เอกภาษาอังกฤษมา เมื่อวานนี้ จากกาฬสินธุ์ โอ้ถามถามธรรมะนี่สุดโต่งเลยพ่อปากไก่ พอเรียน เรียนจบ อภิธรรมเรียนอภิธรรมจบมา เรียนอภิธรรมก็เรียนพระวินัย เออจบมาจากวัด อะไรวัดวัดอะไรวัดศรีมหาธาตุ โอ้ไม่ธรรมดานี่ ถามเราแต่ละคำนี่ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดา เรียนเรียนแล้วก็มาศึกษา มาศึกษาก็มาปฏิบัติว่างั้น อืม เป็นครู เอก เอกอังกฤษ เก่งนะ พูดนี่โอ้ แต่ก็พูดแบบมีเหตุผลนะไม่ได้ไม่ได้พูดสุ่มเดา เวลาถามปั๊บเราตอบแกก็นั่งฟัง พอเราเราตอบจบแล้วก็ แกก็ถามต่อ ข้อหนึ่งข้อสองแกก็ว่ากันไปนะ นี่แต่โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะพ่อปะไก่ ธรรมะที่ปฏิบัติมานี่มัน มันมันอะไรล่ะ มันมาแจ้งมันว่างั้นอ่ะพอมันมาแจ้งแล้วก็มันได้ทิ้งตำราทั้งหมดว่า อ่านตำราของพ่อแม่ครูอาจารย์เป็น เท่าไหร่วะหลายหลายเล่มนะ ห้าสิบหกสิบเล่มเอาไปทานหมดซื้อมาอ่าน แต่เวลากวาดลานวัดไว้มันว่า ไปปฏิบัติธรรมนี่แหละไปกวาดลานวัดมันก็เลยสว่างวัดสว่างก็ได้ หอบตำรา เอาไป มอบให้กับครูบาอาจารย์ เพื่อให้คนอื่นได้ศึกษาต่อไปมา พอมันสว่างแล้วมันไม่ได้เอาตำรามาใช้เลยบ้าง เออมันก็จริงงั้นแหละเราก็เลยว่างั้น อืม เพราะว่าเรื่องเรื่องของพวกนี้มันเป็นเรื่องปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตนเป็นสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองเขาว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับตำราตัวนั้น นั่นแหละแกก็ฟังคงจะฟังเทศน์หลวงปู่ หนักอยู่นะ ได้ถามทุกจุดเลย เมื่อวานนี้แต่ถามนี่โอ้ ก็ นักนักเรียนอภิธรรมมาถามนะ โอ้ ยกบาลีด้วยดิ เราไม่ได้เรียนเป็นบาลีแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ได้ขานะบาลีนี่นะเออ เราก็ไม่ได้ขาแต่เป็นบางบางสิ่งบางอย่างเราก็พอพอรู้อยู่ ยกบาลีมาถาม พอเรียนอภิธรรมนี่มัน มันก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเรียนอภิธรรม เรียนเรื่องจิตเรื่องเจตสิกมันก็มันก็เป็นภาคปฏิบัตินี่ไม่ได้เรียนอย่างอื่นนะพอมาถามเรา ถึงจะยกบาลีมันก็รู้อ่ะในทำนองนั้นแหละ ก็ตอบปั๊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 บมาแบบนี้ บางทีก็โอ้แกหน้าหน้าใสขึ้นเลยนะสว่างก็ว่าโอ้ว่าไม่เคยได้ยินมืดมามันสว่างโอ้ว่าผมติดตรงนี้เองว่า เออก็ถามทำไม พอตอบปั๊บสว่างขึ้นอีก โอ้ผมติดตรงนี้โอ้ว่าสว่างแล้วว่าเห็นไหมคนค้นปฏิบัติ มันเป็นอย่างนั้น อืมอะไรว่าเหนื่อย อยากจะไปพักผ่อนอยู่ที่อเมริกาว่า แม่แก่แล้วอยู่ที่อเมริกานู่นว่า อืมแต่ว่าเหมือนกับทำอะไรมันไม่ผ่าน เพราะว่า ในโรงเรียนนั้น เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนใหญ่ใช่ไหมล่ะ เท่ากับศรีกนวลนี่มัน อืมเป็นวิทยาลัย วันนี้เวลาที่ จะออกไปเนี่ย หมู่คณะคณาจารย์ หาคนอื่นทดแทนไม่ได้ว่า ก็เลยเพียรพยายาม ไม่ให้ออกไปจากโรงเรียน เพราะความรับผิดชอบนี่ถ้า ถ้าเจ้านี้ไปแล้วก็คือไม่ไม่ ไม่มีคนที่จะดูแล เพราะนี่เจ้าความรับผิดชอบสูง แต่แกก็ชอบอยู่วัดวาอารามไม่ไม่ไม่ได้ออกมาเพ่นพ่านกับภายนอกนะ เนี่ย ไม่ไม่ได้มายุ่ง ส่วนมากก็จะเข้าวัด ไปปฏิบัติธรรมอยู่กับครูบาอาจารย์สายป่าเรานี่ นะ ส่วนมากถ้าไม่ใช่เฉพาะธรรมดาก็ไม่ไป แกพูดเมื่อวานนี้นะต้องพระที่ดูแล้วว่าใช่ละก็จึงไป ต้องเป็นผู้ที่ทรงอรรถทรงธรรม ทรงภาคปฏิบัติมา แต่เวลาที่ถามคำถามนี้ตอบได้สนิท ใจฟังแล้วก็สนิทใจจึงจะไปต้องฟังเทศน์ซะก่อนว่างั้น นี่คงฟังเทศเรานั่งอยู่ก็เลยมาเมื่อวานนี้ ท่านพอไปถามโอ้ก็ ซัดกันหนักอยู่นะ จนเกือบเที่ยงนะ อืมก็ถามก็ตั้งใจก็ตั้งใจมาถาม ตั้งใจมาถามก็สว่างตั้งแต่อยู่บนศาลาแล้วล่ะว่า โอ้ว่าไม่เคยได้ยินอย่างนี้ว่า นั่น ไม่เคยได้ยิน แต่ก็ถามซอกๆแจ๊กๆกันหมดแต่เราก็เลี่ยงในบางอย่าง เห็นไหมเราคนฉลาดนะลูกนะ แต่เราจะตอบเลยเราก็ไม่ได้ นั่นต้องมีปฏิภาณโวหารในการตอบโลดเรื่องเลี่ยงเขาในบางในบางอย่างนะ เก่งนะลูกนะ เรียนอภิธรรมจบไปเลย อยู่วัดพระธาตุ อยู่ที่กรุงเทพ วัดยังไงวะนะวัดวัดอะไรนะเออวัดศรีมหาธาตุ เออวัดศรีมหาธาตุ เออนั่นแหละจบที่วัดศรีมหาธาตุแต่เรียนอภิธรรม พูดถึง มาถามเรื่อง กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากฤต จิตที่เป็นกุศลได้เป็นจิตที่เป็นกุศลและอกุศลจิตที่เป็นอัพยากฤต โอ้โห เจอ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 นักปฏิบัติแล้วก็นักเรียนมาด้วยนั่นนะ เห็นว่าปฏิบัติแล้วมันทิ้งตรงนี้ว่า มันทิ้งตรงนี้มันหมายความว่าไงว่าเห็นไหม เห็นไหมเขาเขาปฏิบัตินี่ มันก็หายากนะลูกนะเราก็ เราก็ว่ามันหายากอะเราอยากได้ยินอย่างนั้น แต่ความรู้สึกของพ่อนะ อยากเห็นคนแบบนี้แหละ อยากเห็นมาถามธรรมอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่ามาแล้วโอ้ยผู้ข้าเจ็บไข้ได้ป่วย เจ้ากรรมนายเวรมาซอยเนี่ย <laughs> ก็มีแค่นั้น เอออันนี้มีแต่ธรรมะล้วนๆเลยเมื่อวานนี้ ก็ฟังแล้วก็โอ้ถึงใจเรานะ มันก็ตอบก็ตั้งใจตอบเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้สงสัยเราเราผ่านมาหมดใช่ไหมที่ที่แกถามนะ ถึงเราจะไม่ได้เรียน อภิธรรม ไม่ได้เรียนเป็นนักเรียนอย่างนั้นแต่เราก็รู้รู้ด้วยภาคปฏิบัติ นั่นนะพูดถึงอภยากิจพูดถึง สิ่งที่เป็นกุศลและอกุศล พูดถึงเจตสิก ที่เกิดดับพร้อมกับจิต <laughs> โอ้ มันไม่ใช่ธรรมดานะนักเรียนด้วยนะ พอนักเรียนแล้วไปศึกษาหาความรู้ดูชีประวัติของพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยก็ดูหนังสือเป็นสี่สิบห้าสิบเล่ม แต่เวลามาปฏิบัติแล้ว เอาหนังสือนั่นไปทานหมดเลย ลองคิดดูนะเพราะมันเห็นแล้ว พอเห็นตอนนี้การศึกษามันไม่ต้องไม่ไม่ต้องการศึกษาแล้วเพิ่นว่างั้นนะมันปิดเลยนะหลวงปู่ทำไมเป็นอย่างนั้นเพิ่นว่าไม่อยากศึกษาเลย มันแต่มันก็เหมือนกับศึกษานี่แหละเพิ่นว่ามันก็มารวมมารวมมาอยู่อย่างนี้ว่าอันนี้มันคืออะไรวะ <laughs> เฮ้ยเราก็ผ่านทั้งหมดนี่เราไม่ได้สงสัยอะไร ก็ตอบปั๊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 บเนี่ยแล้วก็อ๋ออ๋อ นั่นหายากนะลูกนะ หาบุคคลเฉกเช่นนี้ยาก นี่แหละปัญญาชน นี่นะ เขาเรียกเรียกได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าปัญญาชน การศึกษาทางโลกก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยการศึกษาทางธรรมก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยภาคปฏิบัติก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยหากแม้ไม่ถึงระดับที่มันปล่อยมันวางได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ที่มันถอดถอนอภยากิจได้นี้ มันก็ยังเป็นอะไรล่ะเป็นสิ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญมันหายากนะ นี่เราพูดถึงอภยากิจที่ต้องวางผู้รู้วางอภยากิจ ถ้าอภยากิจถ้ายึดถือมั่นว่าอภยากิจเป็นเราเราเป็นอภยากิจอยู่มันก็ต้องปฏิบัติต่อไปแล้ว นั่นแหละพอพอได้ยินได้ฟังก็ไม่เคยได้ยินได้ฟัง นั่นอภยากิจ ก็บอกว่าจิตมันเป็นกลางๆตามที่เรียนมาแกว่าแล้วมันจะมันจะทิ้งได้ยังไงวะอ้าวมันต้องทิ้งหมดไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งได้ทิ้งไม่ได้ก็มันก็ต้องอยู่อย่างนั้นต่อไปจนถึงจนถึงสติก็ต้องทิ้งหมด นั่นเพราะสัพเพธัมมานัตตามันไม่เกิดใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรก็ผ่านมาหมดที่ยกตำราอะไรมานี่มันมันก็ ไม่ได้เรียนนะลูกแต่ว่ามันเหมือนก็ผ่านมาหมดนะ แต่พอผู้เรียนนี่ก็เรียนอภิธรรมใช่ไหมล่ะก็อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ แล้วก็เรียน มันติกาบังสกุล พวกนี้ก็จะเรียนเรียนเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องพวกนี้นะ นั่นแหละในคัมภีร์นี้มันไม่ใช่มีน้อยๆคัมภีร์นะลูกนะ เออ พระวินัยปิฎกก็เรียนสุตตันตปิฎกก็เรียน เห็นไหมเรียนไปหมดเลยนะ พูดเมื่อวานนี้นะโอ้ไม่ใช่ธรรมดาที่พวกเราได้เรียนอะไรนะ เรียนทำลายกิเลสเปรตผีในหัวใจพวกเราก็ยังไม่เรียนอยู่ เวลาเกิดมันก็โอ้หน้าตาไม่น่าเกลียดน่ากลัวอยู่ เรียนแค่นี้ยังเรียนไม่ได้ดูเขาเข้าเรียนที นั่นเห็นไหมล่ะ ถ้ามีคนอย่างนี้ก็ดีลูกนะ ศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรืองนะ ไม่มีทิฏฐินะถามถามด้วยความเคารพนะเพราะเรารู้อยู่ ไม่ได้มีทิฏฐิในการเจตนาถามว่าเจตเออเจตนาทิฏฐิมานะจะไม่มี คือไม่ไม่เราก็ดูตลอดไม่ได้ไม่ได้ส่งผลออกมาว่ามีทิฏฐิมานะ ในการถามนี่ถามด้วยความเคารพและถามในการปฏิบัติรู้เห็นมา แล้วก็นี่คือภาคปริยัติเรียนมาเป็นอย่างนี้นี่ภาคปฏิบัติที่เห็นมาอย่างนี้นะ มันแยกแยะเลยนะมันก็เข้าใจกันปั๊บเลยใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ การเกิดดับของจิตการเกิดดับของอัพยากฤต เออเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต ลองคิดดูนะ เออ บางที บางทีจิตเราว่าบางทีจิตนี้เกิดเกิดขึ้นก่อน เจตสิกก็เกิดขึ้นทีหลัง บางทีเกิดขึ้นก่อนดับก่อน บางทีเกิดขึ้นก่อนดับทีหลัง มันมีในตำราหมดนะพวกนี้นะ นั่นนะ มันไม่ใช่ว่าธรรมดานะลูกนะผู้ที่เรียนเนี่ย เรียนจดจำจารึกแล้วก็มาปฏิบัตินะพอปฏิบัติแล้ว ทำไมว่าการเกิดดับของมันมันจึงไม่ได้อยู่ในภาคปฏิบัตินั่นเห็นไหม มันแยกแยะกันแบบไหนมันทำทำไมมันจึงไม่มีในภาคปฏิบัติเลย ก็การเกิดดับการเกิดดับตัวนี้ทำไมมันจึงไม่มีในภาคปฏิบัติทำไมภาคปฏิบัติมันจึงไม่เอาอะไรเลยมันถอนหมดนั่น นั่นเรื่องของเรื่องมันมันก็ถอนหมดที่อีกหนึ่งเป็นสมมุติอีกหนึ่งเป็นวิมุตตินั่น <laughs> ลองลองอีกหนึ่งยาวอีกหนึ่งละเอียดเป็นอย่างนั้นโอ้ยากอยู่นะถาม ก็จะมาใหม่ ก็จะพาหมู่พาพวกมาด้วยก็มาว่าคอยอยู่นี่แต่ว่าก็โทรมาก่อนนะก็เลยว่า อืมเพราะว่าบางวันมีธุระที่ออกไปภายนอกมีธุระอยู่ก็โทรมาก่อนก็เอาเบอร์เจ้านุโทรให้เอาเบอร์เจ้านุให้เวลามาก็จะได้โทรหา เห็นไหมลูกนะ นี่ศาสนานี่ลูกนะ ดีอย่างนี้ ดีมีผู้เรียน ดีมีผู้ปฏิบัติ ไม่ได้เรียนเพื่อไปอวดอ้างคนนั้นคนนี้ ไม่ได้เรียนเพื่อไป สั่งสมกองกิเลส ไม่ได้เรียนเพื่อว่าต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ ใช่ไหมล่ะก็เรียนเพื่อต้องการรู้ในศาสนา ศึกษาหมดเลยคัมภีร์ต่างๆนั่นน่ะ แต่ก็ไม่ได้ถามกันเรื่องวิสุทธิมรรคได้แกได้ ไอ้นั่นหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ที่พูดถึงว่าพระสุตตันตปิฎกนี่ก็เรียนเลยนะ พระพระวินัยปิฎกก็เรียน เห็นไหม เรียนหมดนะ ไม่ได้เรียนพระอภิธรรมปิฎกนะเรียนหมดเลยนะที่เรียนเนี่ยแต่ที่เรียนเน้นหนักที่สุดก็คือพระอภิธรรมปิฎกเนี่ย เห็นไหม ไตรพระไตรปิฎกนี่เรียนเลยโอ้โหไม่ธรรมดาไอ้เรายังเปิดไม่กี่นั่นนะ เออความทรงจำเราเนี่ยนี่เราก็จำปั๊บปั๊บปั๊บเลย แต่ว่าเวลาที่ปฏิบัตินี่นี่แหละมันมันเข้ากันนะ มันเข้ากันตรงนี้แหละ ที่เราที่เราลงใจลูกเขามันเข้ากันก็คือว่ามันไม่ได้ยกยกบาลีขึ้นมาเลย มันไม่ได้ยกภาคปริยัติมาเลยมันทิ้งหมด กวาดลานวัดอยู่ว่างั้นแหละไปปฏิบัติธรรมนะเป็นพระขาวนะ อืมปฏิบัติธรรมวัดนั้นวัดนี้เนี่ย ไม่ได้บวชนะที่พูดนี่ เออโยมที่มาเมื่อวานนี้นะ นั่นแหละเป็นอาจารย์เอกภาษาอังกฤษครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็หลายสาขาที่ที่เป็นครูอยู่ ช่วยชอบช่วยเหลือสังคม ชอบไปวัดวาอาราม เขาก็มาถามหลายเรื่องเมื่อวานนี้นะก็เลยโอ้ หายากนะลูกนะก็เลยพูดให้ฟัง นี่พวกเรานี่ ท่านผู้สอนกี่ปีรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ นี่จะแยกเขี้ยวใส่กันเหมือนสัตว์นี่พวกนี้ ฮะ นั่นแหละเป็นอย่างนั้น บางทีก็ทำให้พ่อต้องไม่สบายใจ เห็นไหมล่ะบางทีก็ทะเลาะกัน ข้างล่างก็ต้องไประงับเหตุ นั่นเห็นไหมล่ะช่วงนั้นโอ้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เรายังหงุดหงิดในช่วงนั้นพระก็พอกันโยมก็พอกัน เราเพิ่งได้พักนี่แหละ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะที่ว่ามาละกิเลสมันไม่ยอมละนะ นั่นน่ะมันมีแต่มาส่งเสริมกองกิเลส ผู้เป็นผู้เป็นอะไรล่ะผู้เป็น ผู้ลำบากใจก็เป็นครูเป็นบานี่นะเห็นไหม นั่นแหละ เราก็พูดอย่างเมื่อวานก็พูดให้ลูกก็ฟัง เรื่องนี้แหละ อ่า เราก็หนักเราอะไรจนด่าแบบแสบๆอ่า ทีนี้เท่าหนังหยาบนั่งเอาหยาบเห็นไหมล่ะด่ามันนั่นด่าไปด่ามาก็ มันก็เลยเลยเถิดไป เจ้าแอลก็ ลุกปุ๊บปั๊บเลย ด่าต่อหน้าอย่างเงี้ย นั่งอยู่นั่น อืมแอลก็อยู่ด้วย เอาไปมาก็ ก็เท่าหนังหยาบ เอาไปมา เข้มข้นเกินไปมันมันโมโหวันนั้นน่ะยิ่งแก่ยิ่งหีหยาบหยาบนี่แล้วว่างั้น ลุกไปไม่สั่ง นึกว่าจะไม่กล้ามาวัดอีก ไม่กลับกลับมา ไม่ไม่จะอายนะก็แต่ก็ไม่เคยมีผัวมีคนรักเนาะ เออ มันก็โมโหนั่นมันนั่นนะ แล้วก็มีแต่ยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ยนั่นเห็นลูกมันไม่งามเห็นไหม ไม่ดีนะเวลามานี่จะมีอะไรจะช่วยครูช่วยบานี่เราก็น่าจะคิดอย่างนั้น ไม่ใช่ว่ามาทำให้ครูบาอาจารย์ลำบากใจ เนี่ย อันนี้อะไรนี่ก็ช่วยให้ครูบาอาจารย์สบายใจหน่อย ดูแลด้วยกันมีหูมีตาร่วมกันมันถึงถูกไม่ใช่ว่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันช่วงนั้นหนักนะพระก็พระโอ้มันยุ่ง เนี่ยเลยพูดให้ฟังอย่าให้มีนะลูกนะ เห็นคนอื่นคนไกลเขาก็มานี่อายเขาไหมเนี่ยนั่น อายเขาไหมลูก เข้ามาถามมีแต่ธรรมะล้วนๆนี่เห็นไหมปัญญาชน ที่พวกเรา มันมีแต่ชนด่าชนด่าเหมือนหลวงตาเทศนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น เอาเลิกซะลูกพ่อจะทำงานอยู่เอาเลิกซะเลิกซะ